สวัสดีหลานๆทุกคน สุขภาพยังดีทุกคนกันไหม จิตใจยังแฮปปี้กันทุกคนไหม เมื่อคืนฝนตกพรำๆเช้านี้อากาศดีมากเลย รู้สึกว่าหน้าร้อนปีนี้ไม่ค่อยร้อน ประมาณ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด ไม่ถึง สี่สิบ องศา นี่ก็น่าจะเป็นส่วนที่ดีในช่วงโควิดนะ ในขณะที่บ้านเราตอนนี้มีข่าวโควิดแพร่ระบาด แต่ในระดับโลกก็มีข่าวจีนกับอเมริกา กำลังหึ่มห้ำกันประกาศแสนยานุภาพทางแถบทะเลจีนตอนใต้ แข่งขันกันซ้อมรบเป็นว่าเล่น ต่างคนต่างก็เอาเทคโนโลยีอาวุธสงครามมาอวดมาข่มขู่กัน <laughs> ก็ภาวนาว่าอย่าให้เกิดสงครามโลกขึ้นเลย เพราะมันจะไม่เหมือนสองครั้งที่ผ่านมา อาวุธสงครามณวันนี้ มันล้างโลกได้ชนิดจุนมหาจุนเลย นะ เป็นห่วงแต่ชาวโลกที่อีกเกือบครึ่งโลกที่ยังไม่รู้จักพระเจ้า โดยเฉพาะเมืองไทยเรา รู้จักพระเจ้ากันน้อยมากๆเลย นะ เราไปแสวงหาพระมากมายที่ไม่ใช่พระเจ้า ชีวิตเราจึงไปไม่ถึงไหนสักที ไม่เหมือนอย่างเกาหลีใต้ ตอนหลังสงครามโลกใหม่ๆ เกาหลีลำบากยากจนมาก ล้าหลังกว่าเมืองไทยเราอีก จนต้องแบ่งเป็นสองประเทศ เกาหลีใต้โชคดีกว่า เพราะอยู่ในโลกเสรี มีมิชชันนารีเข้าไปประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้า คนเกาหลีรีบรับเอาพระเจ้าด้วยความหิวโหย ด้วยความชื่นชมยินดี ประชาชนเกาหลีรู้จักพระเจ้ากว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกวันนี้พระเจ้าอวยพรคนคนเกาหลีใต้มั่งคั่งร่ำรวยกันทั่วหน้า เขารู้จักพระเจ้าอย่างลึกซึ้ง เขาแสวงหาพระเจ้าอย่างจริงจัง เขารู้ว่าพระเจ้าคือพระผู้สร้าง เขารู้ว่าพระเจ้ารักเขา เขาจึงรักพระเจ้าตอบ พระเจ้าจึงประทานความมั่งคั่งร่ำรวยและสันติสุขในวิญญาณให้แก่เขาอย่างมากมาย หลานๆอยากรู้จักพระเจ้ามากขึ้นไหม สำหรับคลิปนี้ ก๋งจะคุยเรื่องพระเจ้าสามพระภาค อืม พระเจ้ามีหลายพระภาคเหรอ ไม่ใช่ เปรียบเหมือนน้ำมีสามสถานะ เป็นน้ำแข็ง เป็นน้ำแล้วก็เป็นไอน้ำในบรรยากาศ แต่ก็คือน้ำอันเดียวกันนี่แหละ พระเจ้าก็เช่นกัน มีพระเจ้าองค์เดียวนี่แหละ แต่มีพระมีสามพระภาคด้วยกัน เอ่อจำได้ว่าก๋งเคยพูดเรื่องพระเจ้าไว้หลายคลิป เช่น มารู้จักพระเจ้ากันเถอะ พระสัญญาจากพระเจ้า ไบเบิลคือ สันพระสัญญาของพระเจ้า การทำงานของพระเจ้า อาณาจักรของพระเจ้าอยู่ที่ไหน พระเจ้ากับศาสนา การทรงสถิตของพระเจ้า วันสะบาโต วันหยุดพักของพระเจ้า สันติสุขในพระเจ้า คริสตจักรของพระเจ้า สิทธิพิเศษในคนของพระเจ้า ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า พระเจ้ามีจริงหรือ สัมผัสพระเจ้าพระพักตร์พระเจ้า เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ไปเสิร์ชหาดูเอาเองเด้อหลานๆเอ้ย แล้วหลานๆจะรู้จักพระเจ้ามากขึ้นมากขึ้น เอาละคลิปนี้เราเข้าสู่เนื้อหากันเลย เราจะได้รู้จักพระเจ้ามากขึ้นอีกระดับหนึ่ง พระเจ้าสามพระภาค พระเจ้ามีตัวตน แต่เรามองไม่เห็น ก็เหมือนกับอากาศมีตัวตนแต่มองไม่เห็น แต่สัมผัสได้เมื่อลมพัดนะเราก็สามารถสัมผัสพระเจ้าได้ แต่ในมิติของวิญญาณ เพราะพระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณ ตัวเราเองก็เป็นวิญญาณ ร่างกายนี้แท้จริงไม่ใช่ตัวเรา แต่เป็นวิญญาณที่มาอาศัยอยู่ในร่างกายนี้ชั่วคราว ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี แต่ส่วนใหญ่ก็อยู่กันไม่ถึง ดังนั้นตัวเราจริงๆเป็นวิญญาณ เราจึงสามารถสัมผัสพระวิญญาณของพระเจ้าได้ เข้าใจตามนี้นะ หลานๆเอ้ย ทีนี้ตอนที่พระเจ้าสร้างฟ้าสร้างโลก พระเจ้าสั่งว่าจงเกิดความสว่าง แล้วความสว่างก็เกิดขึ้น คำสั่งของพระเจ้าคือคำพูดของพระเจ้า นี่คือพระภาคที่สองของพระเจ้า ความหมายก็คือ คำพูดของพระเจ้าก็คือพระภาคที่สองของพระเจ้า และเมื่อคำสั่งของพระเจ้าสั่งออกไปแล้ว จงเกิดความสว่าง แล้วความสว่างก็เกิดขึ้น นี่คือ อ ความสว่างได้ถูกเนรมิตขึ้นมา ความสว่างถูกเนรมิตขึ้นด้วยพลังอำนาจ ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า นี่คือพระภาคที่สาม ของพระเจ้า คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ เป็นอันครบถ้วนทั้งสามพระภาค เป็นไงงงไหมหลานๆ <laughs> ถ้างงก็ให้ไปฟังซ้ำหลายๆครั้ง แล้วจะแล้วก็ให้คิดตามด้วย แล้วจะค่อยๆเข้าใจเอง เมื่อพระเจ้าสำแดงตัวตนของพระองค์ จะปรากฏพระเจ้าทั้งสามพระภาค เหมือนฝนตก ก้อนเมฆจะต้อง คำรามหึ่มห่ำเปี้ยงป้าง แล้วฝนก็ตกลงมา ในสมัยโบราณพระเจ้าสำแดงตัวตนผ่านชนชาติอิสราเอล พระเจ้าสั่งให้ทะเลแดง แหวกออกเป็นทางให้ชนอิสราเอลเดินข้าม หนีพ้นทหารอียิปต์ พระเจ้าสั่งให้อาหารเป็นเม็ดเล็กๆตกลงมา ชื่อมานา ตกจากฟ้า ให้ชาวอิสราเอลเก็บกินตลอดสี่สิบปี ที่อยู่ ที่เดินทางอยู่ในทะเลทราย และอีกสารพัดอัศจรรย์ ที่พระเจ้าสำแดงให้ชนอิสราเอลได้เห็น ก๋งไม่ได้มั่ว ไม่ได้พูดเองเออเอง ก๋งพูดจากไบเบิล ให้หลานๆไปโหลดไบเบิลมาอ่านเด้อ สนุกมากๆเลย <laughs> ชนอิสราเอลรู้จักพระเจ้าในนามพระยาเวห์ นั่นคือพระภาคแรกของพระเจ้า แล้วพระเจ้าก็ส่ง ผู้เผยพระวจนะลงมาทุกมุมโลกเพื่อสั่งสอนมนุษย์ให้รู้จักพระเจ้า แต่มนุษย์เรียก ผู้เผยพระวจนะเหล่านั้นว่าพระศาสดา และเรียกคำสอนของท่านว่าศาสนา และเมื่อหลายพัน หลายพันปีผ่านไป มนุษย์ก็แต่งแต้มตัดทอนคำสอนในศาสนา จนกลายเป็นลัทธิ หลายลัทธิหลายนิกาย จนหาคำสอนเดิมไม่เจอ เราจึงไม่รู้จักพระเจ้าไงล่ะ แล้วพระเจ้าก็ส่งคำพูดพระภาคที่สอง ลงมาเกิดเป็นมนุษย์นามว่าเยซู การมาเกิดในร่างกายเนื้อหนังของมนุษย์ของพระเยซู ก็เพื่อมาตายไถ่บาปให้มนุษย์ ทุกคนบนไม้กางเขน เพราะพระเจ้าตระหนักว่า มนุษย์พึ่งพาศาสนากลับไปหาพระเจ้าไม่ได้ ก็ในเมื่อไม่รู้จักพระเจ้าแล้วจะกลับสวรรค์ไปหาพระเจ้าได้ไงล่ะ ใช่ไหม ฮะ คำพูดที่เป็นพระภาคที่สองของพระเจ้า ลงมาเกิดเป็นมนุษย์นามว่าเยซู ได้สำแดงการอัศจรรย์มากมาย สุดท้ายพระองค์ถูกลงโทษทั้งที่ไม่มีความผิด ให้ถูกตรึงตายบนไม้กางเขน วันที่สาม พระเยซูฟื้นขึ้นจากความตาย มาปรากฏตัวต่อหน้าสาวกทั้งหลาย เพื่อยืนยันว่า ความบาปของมนุษย์ได้ตายไปพร้อมกับพระองค์แล้ว เมื่อพระเยซูฟื้นขึ้นจากความตายแล้ว ผู้ที่เชื่อในพระองค์ก็จะฟื้นขึ้นมามีชีวิตใหม่ ร่วมกับพระองค์ ก่อนที่พระเยซูจะเหาะขึ้นสวรรค์ ก็ได้สั่งเสียสาวกทั้งหลายว่า อีกสิบวัน พระองค์จะส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาเป็นตัวแทนของพระองค์ มาเป็นพระผู้ช่วยของผู้เชื่อทุกคน พระวิญญาณบริสุทธิ์นี่แหละคือพระภาคที่สามของพระเจ้า ทั้งหมดนี้ ก๋งไม่ได้โมเมขึ้นมาเอง มีอยู่ในไบเบิล ในหนังสือมัทธิว หนังสือมาระโก หนังสือลูกา หนังสือยอห์น และหนังสือกิจการของอัครทูตเรียบร้อยแล้ว ไปหาโหลดไบเบิลมาอ่านเอาเองเด้อหลานๆเอ้ย ดังนั้น เมื่อเรายอมรับว่า มีพระเจ้าจริงๆแล้วต้อนรับพระเยซู เป็นพระผู้ช่วยให้รอดจากบาปแล้ว บาปของเราก็จะถูกชำระ ให้บริสุทธิ์ด้วยเลือดบริสุทธิ์ของพระเยซู บาปทั้งหลาย ของเรา ที่ขั้นกลางระหว่างพระเจ้ากับเราก็หายไปหมดสิ้น พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าก็จะเข้ามาในวิญญาณของเรา ผูกเสี่ยวกับเรา เป็นผู้ช่วยของเราไปตลอดชีวิต เมื่อเราต้อนรับเอ่อเมื่อเราอธิษฐานต่อพระเจ้า ในนามพระเยซูคริสต์ พระวิญญาณบริสุทธิ์ ก็จะสำแดงปาฏิหาริย์ ผ่านชีวิตของเรา สันติสุขในเราก็จะเกิดขึ้นอย่างมากมาย นี่แหละ พระเจ้าทั้งสามพระภาค จะอยู่ในการดำเนินชีวิตของเราตลอดไป อาเมน